สวัสดีนะคะทุกๆคน เรามาให้ดาวโจนส์นะคะ ก่อนเราจะหลับนะคะ นะก่อนเราจะหลับก่อน ก็มาให้ดาวโจนส์ก่อนนะคะ10บนนะคะ10บน820 6 820 6 4ค่ะ เด่นมากมายก็คือ82นะคะ8กับ2นะคะ เด่นมากมายแล้วฟัน2นะคะ ฟัน2รอง8นะคะ ตัวนี้เลย นะคะ3 2ตัวก่อนนะคะ เด่นก็คือ20 80นะคะ20 80 86นะคะ86แล้วก็06นะคะ06 26แล้วก็64 64 28นะคะ เด่นๆของเขานะคะ806เอาหรือยังคะเอาแล้วนะคะ08 02เอาแล้วนะคะ420เอาแล้วนะคะ ก็64ก็กลับหัวหนีก็จะเป็น94ค่ะ94ที่กลับหัวหนีจะเป็น29นะคะตัวนี้ นะคะกันไว้ด้วยนะคะ89ไม่ต้องนะคะเพราะว่ามันไม่เด็ด เรากลับให้ประมาณนี้นะคะ10บนนี้เลยค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดนะคะ3ตัวเราให้802 806นะคะ220 220 228นะคะ นี่ค่ะ3ตัวเราให้1 4ชุดค่ะ กันเบิ้ล22 22กับ88นะคะกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลเลขเบิ้ลเลขหาม22 88 00นะคะ เบิ้ลเนี่ยค่ะกันเบิ้ล22 88แล้วก็00ค่ะ เบิ้ลถ้ามันจะมาก็ประมาณนี้นะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ รวมหวยเลยนะคะ ขอให้ได้แตกทั้งสองหวยเลยนะคะ ขอลูกๆเรานะคะ แตกนะคะวันนี้ขอแม่แตกนะลูก ขอแม่แตกนะ นะ แตกนี่ปลาทูเลยอีก5แพ็คเลยนะคะลูก ปลาทู5แพ็คเลยลูก ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนี่เป็นเลขวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์แล้วก็ ขอโชคขอลาภกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนะคะ นะขอบคุณทุกคนค่ะขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดนะคะบ๊ายบาย